ยังไงเนี่ย เอ้ย เอ้ย เลขเด่นใต้เลขตัวเดียวงวดวันที่2พฤษภาคม เลขเด่นใต้3ตัวมา1ตัว8 4 3เลขตัวเดียว6เลขลับเฉพาะงวดวันที่2พฤษภาคม ให้เลขชุด2ตัวบนล่าง 03 05 13 15 อาจารย์อินตางวดวันที่2พฤษภาคม ให้เลขเด่นบน3ชุด3ตัว937 037 237 คู่โต๊ด37ชุดรอง79 93 30 07ล่างให้เด่น1ชุด2ตัวล่าง13 14 15 12ในงวดวันที่16เมษายน
เลข
เด่นล่าง7เข้าหลัก10ล่างชุด2ตัวล่าง17เข้าเป็นตัวกลับของ71